บอกว่าวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยอากาศร้อนจัดแต่ว่าวันนี้น่าจะร้อนกว่านะเพราะว่าหลายพื้นที่อาจจะพุ่งไปถึง 44 องศาเซลเซียสทีเดียวตอนนี้ค่ะอากาศมันร้อนจัดถึงร้อนจัดจริงๆทำให้ยอดการใช้ไฟฟ้าในปีนี้เนี่ยเพิ่มสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะคะของการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยค่ะก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากทางกระทรวงพลังงานนะคะบอกว่ายอดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือว่าพีคนี่แหละค่ะเมื่อวันที่ 29 เมษายนช่วงเวลาสัก 3 ทุ่มค่ะมีการใช้ไฟฟ้ามากถึง 36,699.9 เมกะวัตต์นะคะเรียกได้ว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์การใช้ไฟฟ้าในประเทศเมื่อเทียบกับสถิติการใช้ไฟฟ้าในช่วงพีคสุด 5 ปีหลังวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ก็คือเวลา 3 ทุ่ม 41 นาทียอดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดณขณะนั้นเนี่ยอยู่ที่ 35,830 เมกะวัตต์ค่ะส่วนวันที่ 23 เมษายน 2565 นะคะช่วงเวลา 2 ทุ่ม 49 นาทียอดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ 30,936.5 เมกะวัตต์ค่ะวันที่ 31 มีนาคม 2564 ในช่วงสักประมาณบ่าย 2:49 นาทียอดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ 31,023 เมกะวัตต์ต่อมาวันที่ 13 มีนาคม 2563 ในช่วงสักประมาณบ่าย 2:14 นาทียอดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ 30,342 เมกะวัตต์และวันที่ 3 พฤษภาคม 2562 บ่าย 2:27 นาทียอดการใช้ไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ 32,273 เมกะวัตต์ค่ะจะเห็นได้ว่าช่วงพีคนะคะของการใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะคือเป็นช่วงที่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าออกมารองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าในระบบได้จากตัวเลขระดับกำลังผลิตไฟฟ้าสำรองคำนวณจากกำลังผลิตไฟฟ้าที่คาดว่าจะสามารถผลิตได้จริงของโรงไฟฟ้าแต่ละชนิดในช่วงที่จะเกิดความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเทียบกับความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดก็พบว่าประเทศไทยยังคงมีกำลังผลิตไฟฟ้าสำรองอยู่ที่ประมาณ 25.8% ลดลงจากปีก่อนนะคะที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด 34,826.5 เมกะวัตต์ในเดือนพฤษภาคมหรือคิดเป็นกำลังผลิตสำรองอยู่ที่ประมาณ 30.9% ด้วยกันค่ะ